ไปค่ะเพื่อนๆ นี่อย่าเพิ่งไปก่อนดูทุเรียนกองนี้ก่อน จะพาเดินชม สวนทุเรียน นู่นฝนกำลังจะตกอีกแล้วนะคะ จะพาเพื่อนๆเดินชมดูการตัดทุเรียนนะคะโอ้ดูกล้วยสิอ่ะมาชมกล้วยกัน <laughs> ดูกล้วย ดูกล้วยดูกล้วยดูเครือเขาสิ <laughs> เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวไม่ทันผลอีกไปก่อนปะเราไปดูเขาตัดทุเรียนกัน พาเพื่อนๆไปดูเขาตัดทุเรียน ฝนกำลังจะตกจะเร่งตัดทุเรียนนะคะเพื่อนๆจ๋า บรรยากาศอยู่ในสวนนะคะ นี่นู่นต้นนี้ดกมากเลยดูสิ สวยงาม ตัดไปถึงไหนละ เมื่อวานก็ฝนตกตัดไม่เสร็จวันนี้ต้องมาตัดเพิ่มอีกหนึ่งวันวันนี้ไม่รู้จะเสร็จไหมนะคะ มาดูบรรยากาศ ในสวนทุเรียน ต้นนี้ยังอ่อนนกต้นนี้ยังอ่อนอยู่เนาะ เนี่ย ยังลูกเล็กอยู่เลยสงสัยอีกเดือนกว่าแล้วหรือมั้งต้นนี้ดูท่า โอ้นู่นน่ะสวยงามเลยดูสิ แถบนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะดูดิดกมากเลยดูต้นนี้ดิ โน่ นี่ดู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 งาม งามแต่ เพื่อนเขาสั่งเขาบอกห้ามเดินเข้าใต้ต้น <laughs> เดี๋ยวมันหล่นใส่หัว ดูสิดูสิสวยงามมากเลยดูดิ เต็มต้นเลยดูดูดูเพื่อนๆจ๋า นี่ลมเริ่มมาแล้วเมื่อวานทุเรียน ล้มต้องหลายต้นไงสวนอื่นนะคะไม่ใช่สวนเพื่อน ทุเรียนก็ร่วงเยอะเมื่อวาน ฝนตก นู่นเขาเก็บกันอยู่ข้างในตะกงตะกร้ากองอยู่ รถพ่วง วิ่งมาเอาทุเรียน พาเพื่อนๆมารับชมดูบรรยากาศการเก็บทุเรียน กำลังเก็บทุเรียนกัน